สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะมัวแต่ดีใจ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเป็นยังไงกันบ้างเนาะหมานกันไหมนะคะ ทุกคนโอ๊ย ดวงอีซอยมาแล้วค่ะดวงอีซอยมาแล้วโอ้ยน้ำตาจะไหลค่ะทุกคนบ่เคยถืกคักถืกแน่ปานนี้จักเทื่อ โอ้ยแปดหกห้านะแม่ ป๊าดติโถนะคะ ทุกคนนะคะ ได้กันไหมเนาะนะคะ ดีใจด้วยกับ เอฟ ซี นะคะโอ้ผู้ใดสิว่าจังได้ก็สร้างเด้อแอดจัดตั้งแต่แอดทำเสร็จแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะ ก็ตั้งแต่บอก เอฟ ซี นะคะ แล้วก็ฟันแล้วนะคะ วัดวาอารามนะคะ ทุกคนดีใจด้วยนะคะ ได้กันไหมเนาะโอ้ ถ้าเอาหลักร้อยมาหมดนะคะแปดสามสี่เก้านะคะแปดสามสี่เก้าเอามาให้ เอฟ ซี เอามาให้ เอฟ ซี หมดจะได้แปดหกห้าสามตัวตรงเลยนะคะ ไม่รู้ใครได้จับมาหมดไหมนะคะแอดก็เดี๋ยวกสิว่าไฮไลท์เนาะแอดก็ประกาศจับมาหมดค่ะ <laughs> หลักร้อยสี่ตัวเองนะคะ ทุกคนเอามาจับใส่เม็ดเดียวนี่นะคะแปดหกเก้าโอ้ยบ่เคยได้แขนแขนแบบนี้จักเทื่อโอ้ยสิเป็นลม <laughs> อ้ายดีใจนะคะ ทุกคนอ้าได้กันไหมเนาะนะคะ ดีใจกับ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่หมานที่เฮงที่ปัง <laughs> สองสามข่อยอยู่ซ้ายสองสามข่อย เอามาดูกันนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ เอฟ ซี จะได้ตามถูกนะคะ เอฟ ซี จะได้ตามถูกเนาะว้ายปังปุริเย่หลาย ๆ สูตรเลยนะคะ หลาย ๆ สูตรเลยทุกคนนะคะแอดเข้าทุกสูตรเลย ไม่หลุดนะคะ ไม่หลุดสักสูตรเลยนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> เอากับบนคือบนล่างคือล่างนะคะ บนคือบนล่างคือล่างเนาะอันนี้เป็นชุดฟันค่ะ อันนี้เป็นชุดฟันนะคะแอดก็ฟันฟันบนรอบหนึ่งนะคะ ฟันล่างรอบหนึ่งนะคะทุกคน <laughs> วัดเครื่องหนึ่งกรรมการเครื่องหนึ่งว่าสิอ๋อสูตรตารางบ่ อ้าวนี่นะคะยี่สิบสองงวดติดแล้วนะคะ เข้ายี่สิบสองงวดติดนะคะ ไม่เกินจริงนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ทุกคนนะคะ อันนี้นะคะหกเอ่อแปดหกห้านะคะ อันนี้ก็หกสามเนาะนี่นะคะ อันนี้เป็นเด่นล่างอย่างเดียวนะคะ เด่นล่างอย่างเดียวนะคะ เราจะเอามาประกบกับตัวนี้นะคะ ตัวสิบล่างนะคะ ดับล่างนะคะ ดับล่างเอาอยู่ทุกสูตรนะคะ นี่ดับนะคะ เออใส่แค่นี้ก็พอละค่ะดับเนาะอ่าโอเคโอเคเลิศเลิศเลิศเสมียนแตนนะคะว้ายเกือบมันออกหกอะไรนี่เห็นไหมนี่หกห้านะคะแอดเห็นอยู่หกห้ามันให้ล่างนะคะหกห้ามันให้ล่างแอดก็หืมขึ้นบนแน่เลยว่า ฟันเลยแล้วครับข่อยก็ฟันเลยแล้วอ่าเพิ่งจะฟันเข้าตั้งตึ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 งโอ้ยแอดไม่เคยได้แบบโอ้ยได้แบบเม็ดเดียวอย่างเงี้ยทุกคนแอดดีใจมาก ปกติซื้อเป็นหางว่าวนะคะ <laughs> ไอ้ข่อยกรีดไอ้ข่อยดีใจในมือสั่นผุดอะ <laughs> โอ้ยได้วิ่งหกอีกค่ะวิ่งสามอีกนะคะ วิ่งสามล่างอีกโอ้ยตึงตึงตึงตะตึงตึงตึงตะปูนี่ปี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 แก้มลายผู้เดเขากินกันอยู่ด้วยก็โอ้ยดีใจค่ะทุกคนดีใจแอดดีใจจริง ๆนะคะอู้ไม่เคยได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแบบนี้เลยนะคะ แบบโอ้ดีใจ <laughs> นี่นะคะ ปักหลักนะคะสิบล่างนะคะสิบล่างของเราเย้เข้าอีกแล้ว วางตำแหน่งหกนะคะ นี่แอดก็เล็งไว้แล้วนะคะ มันต้องหกแน่ๆหกแน่ๆนะคะอ่าเข้าไปอีกแล้วนะคะ โอ้ดีใจกับได้กันไหมคะ เอฟ ซี หลาย ๆ ท่านเลยนะคะ ที่เห็น โอ้ย เอฟ ซี ว่าข่อยก็บ่กล้าเชื่อเจ้าแล้ว เจ้าว่าฟันบ่เข้าจักเทื่อว่าซั่นเอา <laughs> แอดก็สิไปฮู้บ่มันเข้าบ่เข้าฮู้แต่ว่าแอดก็จัดแล้วเนาะตัวเน้นนะคะ ตัวเน้น นี่นะคะ ชุดล่างของเรานะคะแอดก็เน้นให้นะคะหกสามตรงๆนะคะหกสามตรงๆค่ะ ทุกคนแอดเน้นให้อยู่แค่สามคู่นะคะ คือหกสาม สามเก้าแล้วก็สี่เก้าเราจะมีชุดบนเป็นบนชุดล่างเป็นล่างนะคะ ชุดบนเป็นบนชุดล่างเป็นล่างเนาะเข้าแต้มเก้านะคะหกสามตรงๆเข้าแต้มเก้านะคะ ของอาจารย์ปัญญาก็เข้าหกสามนะคะโหหวยเราเข้าทุกสูตรเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวนี้ เป็นตัวนี้เป็นสถิตินะคะ ตัวนี้เป็นสถิตินะคะ ทุกคนทุกคนตัวนี้เป็นสถิตินะคะ นี่นะคะ ทุกคนนี่เนาะเป็นสถิตินะคะ <laughs> ดีใจ ตึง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 ตื้อดื้อดื้อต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 ื้อดื้ออ้าจะเปิดคอนเสิร์ตโอ้ยอย่าถามแอดถือเท่าไหร่ค่ะหูแต่ว่าถือกับพ่อเถอะค่ะ <laughs> ทำเองเล่นเองนะคะนักเลงพอนะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคนนี่นะคะ ทุกคนอาจารย์ปัญญาฟันสามนะคะหลานเข้าหกสามนะคะหกสามก็คือใส่แล้วหอดใส่เลยเหรอโอ้นี่ไงคะเข้าแต้มเก้าหกสามสามหกนะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ บนล่างค่ะ ทุกคนอาจารย์ฟันสามเนาะได้วิ่งสามได้วิ่งหกอีกนะคะ โอ้ยผุนเพิ่นกรีดกันอยู่เนาะเข้าหกสามนะคะ เข้าหกสามนะคะเข้าอ๋อหกสามนะคะ เข้าหกสามแต้มเก้าค่ะทุกคนแต้มเก้านะคะ เย้ตึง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 โอ้ยฟันล่างหกสามนะคะ นี่ของของหลานนะคะแอดเห็นแล้วนะคะ ในวินนางมีหกสามนะคะ ในวินนางมีหกสามพอดีนะคะ ถ้าวินนางมีหกห้าเนี่ยมึงเอ้ยนะคะ แล้วบนแอดกับบนหลานชนกันอยู่ที่หกเจ็ดเก้านะคะหกเจ็ดเก้าแอดก็เลยฟันหกเลยนะคะ ทุกคนฟันหกนะคะ เพราะว่ามันชนกันหลาย ๆ สูตรนะคะ ประกอบการตัดสินใจได้ดีมากเลยนะคะ สูตรหลานนะคะ เด่นบนหลานนะคะ ทุกคนนะคะ เด่นบนหลานกับเด่นบนแอดนะคะ มาชนกันนะคะ มาปะชะดะกันนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าสูตรหลานนะคะ จะเป็นตัววินนะคะ เป็นตัววินที่เข้านะคะ เพราะว่านางก็ยังหลงหลงทิศหลงทางนะคะว้ายนี่เห็นบอลลางแอดเน้นให้นะคะสามคู่ค่ะ เน้นอยู่สามคู่นะคะ เน้นอยู่สามคู่เนาะ นี่นะคะอันนี้ก็แปดนะคะ ใครสายวิ่งนะคะ ก็แปดนี่หกห้านะคะ เต็มเต็มค่ะห้าหกหกห้านะคะ อันนี้เลขที่น่าลุ้นนะคะ เลขที่น่าลุ้นเลยก็คือนี่พวกนี้นี่เนาะเลขที่น่าลุ้นนะคะ ทุกคนเลขที่น่าลุ้นเนาะนี่แอดก็กลับหัวให้เลยนะคะหกเก้ามันก็อาจจะเยอะนะคะ แต่เราเอามาดูเป็นทิศเป็นทางเห็นไหมแอดเก้าฟันหกห้าเพราะว่ามันมีในนี้ด้วยนะคะ ทุกคนโอ้ยฟุกค่ะ โอ้ยฟุก <laughs> โอ้ยใส่มืออันนี้เลยคืออันคือเลือดเถยอ่านี่นะคะ อันนี้เข้าบนล่างเลยนะคะ เข้าบนล่างนะคะ โอ้ยสูตรนี้นะคะ เต็มเต็มเลยนะคะสิบหกคู่ค่ะ ชุดนี้นะคะสิบหกคู่เข้าหกงวดติดแล้วนะคะหกงวดติดนะคะ อันนี้แอดที่ตัวที่แอดเน้นให้นะคะ แต่ว่าสี่คู่สถานโลกทำไมถึงเป็นตัวนี้ก็ไม่รู้นะคะ อันนี้คือตัวที่เน้นให้ พอตัดไปตัดมาแล้วมันได้แบบนี้นะคะ เออเฮ้ยโอ้ยเข้าตัวเน้นทั้งนั้นเลยเย่ดีใจด้วยนะคะ ได้กันไหมเนาะทุกคนได้กันไหมอ่ะแอดว่าแล้วมันต้องวนกลับมาพวกนี้นะคะ นี่นะคะ บนนะคะ บนของเราเห็นไหมหกเจ็ดเก้านะคะหกเจ็ดเก้านี่ชนกันนะคะ นี่เห็นไหมแอดจะเน้นให้อยู่เอ่อเจ็ดคู่นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเนาะเจ็ดคู่นะคะ เหมือนที่แอดบอกนะคะหกห้าห้าหกมันซ้ำกันนะคะคอยว่ามันตกมาแน่นอน <laughs> นี่นะคะแอดเน้นให้อยู่เจ็ดคู่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือชุดเน้นของเราเจ็ดมันก็เข้าแต้มหนึ่งนะคะ นี่เข้าแต้มหนึ่งนะคะทุกคนเข้าแต้มหนึ่งค่ะ อุ้ยแต้มเข้าหมดเลยนะคะ แต้มเข้าหมดเลยนะคะ แต้มบนเนาะเข้าหมดเลย แต้มบนแต้มล่างแต้มสามตัวแต้มสองตัวนะคะ แต้มเข้าหมดเลยนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นเลขรถบ่มาบ่มาเลยค่ะ อันนี้เป็นเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวงบน้อยของเรานะคะ ก็เต็มเต็มเลยนะคะ งบน้อยหกสามนะคะ ตึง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 โอ้ยจะไปเปิดคอนเสิร์ตอ่ะ อ่าหกสามนะคะ ทุกคนนี่หกสามนะคะ ดีใจด้วยนะคะ งบน้อยเต็มเต็มนะคะ งบน้อยของเรานะคะ งบน้อยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะคะ นี่หลักร้อยนะคะโอ้ยอีสอยมาค่ะโอ้ของหลานเข้าบนล่างเลยนะคะ นี่ที่เอามาจับคู่กันนะคะ นี่ตัวเน้นทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ห้าหกนะคะห้าหกหกสามนะคะขอเลี่ยงไปเลยหรือมีมีกี่คู่หนึ่งสองสามสี่นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะคะเอาปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายโอ้นข้าเจ้าเอิญกินเบียร์แล้วค่ะ ทุกคนเปิดลั่งแล้วเมดซ้อยอีหลีค่ะเป็นห้าถูกค่ะ เพราะว่าเอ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 าหลักร้อยใส่นะคะ เอาหลักร้อยใส่นะคะ เอาหลักร้อยใส่นะคะ หลักร้อยของเราเนี่ยค่ะ ทุกคนนะคะ นี่ก็ก็นี่นะคะแปดหกห้านะคะ นี่นะคะแปดหกห้าค่ะทุกคนไม่รู้มีใครได้ไหมนะคะ ทุกคนนี่มีใครได้ไหมนี่นะคะ หลักร้อยของเรานะคะ นี่หลักร้อยนะคะแปดนะคะแปดสามสี่เก้าแอดเน้นให้ที่สามสี่เก้าคือพยายามจะเน้นให้มันน้อยตัวที่สุดนะคะ แต่คือตัวเด่นมันคือแปดสามสี่เก้าเราสามารถใช้ใช้ไปจับได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาไว้นี่นะคะ เพราะว่าที่แอดฟันเม็ดเดียวให้นะคะ คิดเผื่อไว้ค่ะ คิดเผื่อไว้เพื่อว่าถ้าเราเอาหลักร้อยไปใส่นะคะ มันจะหลายตัวนะคะ เออแอดคิดอย่างนี้นะคะ ที่ฟันบนเม็ดเดียวนะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะ แอดจะชอบฟันฟันบนแค่ตัวเดียวเม็ดเดียวค่ะ แต่ว่าล่างนี่จะอาจจะมีสองคู่สามคู่อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบนเนี่ยจะให้แอดจะฟันแค่เม็ดเดียวแล้วนะคะ เพราะว่านะคะเราจะได้เอาหลักร้อยไปใส่ค่ะ ทุกคนเราจะได้เอาหลักร้อยไปใส่นะคะ เออ คือบ่เฮ็ดแบบนี้หวยลาวในจักค่ะแอดเฮ็ดบ่ได้ <laughs> หวยไทยมันมีเวลาคิดนะคะหวยลาวมันแอดก็บ่เข้าใจคือกันค่ะ มันบางครั้งมันก็เข้าค่ะ ทุกคนบางครั้งมันก็ไม่เข้านี่นะ <laughs> บวกจังไดให้ได้แสนว่าติห่วยก็เห็นเขากรีดแสนแตกแสนแตกข่อยก็แสนแตกนำตัว <laughs> โอ้ยสะใจอีซอยนะคะ แต่ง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 แต่โอ้ขอบใจหลักร้อยอีหลีค่ะนี่เอาหลักร้อยนะคะแปดสามสี่เก้าไปใส่ค่ะทุกคน แต่ว่าแอดเน้นไปที่สามสี่เก้านะคะ ไม่ได้เน้นแปด แต่ว่าแปดนี่คือตัวเด่นนะคะ ทุกคนนี่เราเอาสี่ตัวนี้ไปใส่นะคะ แต่ว่าแอดไปไปไปสี่ล็อกด้วยนะคะ ไปสี่ล็อกคือสามตัวตรงเนาะคือสามตัวตรงนะคะ คือสามตัวตรงนะคะ ล็อกชุดใหญ่ของเรานะคะ ทุกคนล็อกชุดใหญ่ ล็อกชุดเน้นนี่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้นะคะ นี่นะโอ้ยโชคดีได้ทุกคนที่แอดบ่เอาเอ่อหลักร้อยที่แอดชอบส่วนตัวไปนะคะ เนี่ยอันที่แอดชอบส่วนตัวมันออกอะไรนะคะหกห้าสามโอ้มันก็จะได้โต๊ดนะคะ มันจะได้โต๊ดนะคะสามหกห้าบ่โอ้มันก็จะได้โต๊ดนะคะ อันนี้แอดชอบส่วนตัวนะคะ โชคดีค่ะทุกคน <laughs> โชคดีที่แอดบ่เอาไปค่ะ โชคดีนะคะสามตัวตรงนะคะนี่ตามสูตรโชคดีนะคะ ที่เอาตามสูตรนะคะ ถ้าแอดเอาตามที่แอดชอบแล้วมึงเอ้ยบันเทิงแล้วค่ะ จะได้แค่คู่โต๊ดนะคะแต่ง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 นี่นะคะแอดจับมานะคะแอดจับมาแค่สามสี่เก้านะคะแปดมันมาไม่ได้ค่ะ ทุกคนเพราะว่านะคะทำไมแอดถึงไม่เอาแปดมานะคะนี่เห็นไหมทุกคนจะเห็นแอดเน้นนะคะนี่แอดเน้นอยู่นี่เนาะนี่นะคะนี่แอดเน้นอยู่ที่สามหกห้าสี่หกห้าเก้าหกห้าแปดมันเหมือนพื้นที่หลักร้อยนะมันเด่นสี่ตัวนะคะแปดมันมาไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันมันเหมือนพื้นที่ค่ะ ถ้าแอดเอาแปดมาอีกมันก็สิเต็มอัญญะอยู่นี่เนาะบ่เป็นหยังแอดว่าสันเอาหัวหน้าก็ขยับไปข้างบนนี่เนาะขยับไปข้างบนนี้นะคะ เอาอีกแอดว่าสันอ่าก็แอดจะก็จะใช้หลักร้อยสี่ตัวทำให้นะคะ ถ้างั้นนะคะ ทุกคนว่าเอาข่อยก็เอาแต่สามตัวนี่แล้วสันว้ายเราต้องเราต้องจับใส่นะคะ หลักร้อย ถ้าแอดให้เม็ดเดียวแบบนี้ลองจับใส่ดูนะคะ ลองจับใส่ดูเผื่อฟุกนะคะหวยแอดก็ให้ไปเฮ็ดเอาเองเลยเนาะ อันแอดก็บ่ฮู้ว่า <laughs> ทุกคนสิไปแบบใดเด้อจ้ะอ่านี่นะคะแต่ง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 ว้ายจะไม่เหลือใจอีซอยค่ะค่ะแม่เดี๋ยวหกหาทุกคนขอยเจ้าว่าข่อยสิถือเท่าใดเอา <laughs> โอ้ยจะเป็นข่อยอุ้ยสะใจจริงๆค่ะงวดนี้แอดสะใจจริงๆค่ะทุกคน โอ้ยข่อยได้ทุกเด้งค่ะ ผู้ใดสิว่าขี้คุยก็สร้างถูกข่อยได้อีหลีค่ะงวดนี้ <laughs> โอ้ยดีใจ ปูนี่อีปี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 เจ็บหลายโอ้ยสะใจได้เงินลาวพัฒนาขึ้นแล้วค่ะโอ้ยให้ข่อยอันนี้เนาะอันอันนี้เป็นเป็นชุดชุดเต็มนะคะ เป็นชุดเต็มเนาะชุดเต็มนี่เราก็จับแต้มเอานะคะ จับแต้มเอาตัวไหนนะคะแอดก็บอกแล้วนะคะ นี่เห็นไหมของร้านนี่หกเจ็ดเก้านะคะหกเจ็ดเก้านี่เลยนะคะ ล็อกนี้คือล็อกตัวเด่นของเรานะคะแอดบอกอยู่เนาะแอดสีใส่สี่ล็อกนะคะ จะใช้สี่ล็อกนะคะ ทุกคนแต่ว่านะคะ ล็อกนี้ได้นิดเดียวค่ะ ล็อกนี้ได้นิดเดียวแต่ว่าไปได้แปดหกห้านะคะ เต็มเต็มแบบเขียนอุ้ยแอดบ่เคยได้แบบนี้จักเทื่อเด้อค่ะป๊าดแอดไม่เคยได้เน้นๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแบบว่าใช้หลักร้อยแค่สี่ตัวเอาแบบตามสูตรนี่นะเอาว้าวว้าวอีหลีเด้ปกติก็ได้ก็ก็คือถูกตรงๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็มันหลายชุดใช่ไหมคะ ถ้าเป็นชุดใหญ่อย่างเงี้ยมันก็หักไปใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยนะคะมันฟุกค่ะเนี่ย เอาหกห้าเนี่ยมาใส่หลักร้อยสี่ตัวหน่อยแม่นี่สามสามหกห้าสี่หกห้าเก้าหกห้าแปดหกห้าเนี่ยแม่เออเอาหลักร้อยมาใส่นะคะเอาหลักเอาหลักร้อยมาใส่สี่ตัวห้าตัวหกตัวนะคะแอดใส่หมดเลยได้หลักร้อยที่แอดมีอะค่ะ แล้วก็มีหนึ่งมีสองด้วยนะคะ <laughs> ข่อยบ่ได้ไปแค่นี้เด้อค่ะ เอาเอามาใส่หมดเลยมีหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกห้าสองหกห้าสามหกห้าสี่หกห้าเก้าหกห้าแปดหกห้านะคะอ่าตัวหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งที่แอดชอบอะค่ะทุกคนแล้วก็แอดเอาหมดนะคะแอดไม่ได้สนดับนะคะศูนย์เอ่อห้าห้าห้าหกห้าแล้วก็ศูนย์หกห้านะคะใส่หลักร้อยคู่โตเลยค่ะเออบ่เคยได้แบบเขียนๆแบบนี้จักเทื่อก็เลยว่าวัดดวงวัดใจกันไปเนาะแต่ว่าถ้าถ้าชุดใหญ่มันได้นี่มันก็ได้ละค่ะ แต่ก็นี่ละค่ะว้ายดีใจดีใจเนาะชุดใหญ่ค่ะชุดใหญ่เนาะแตกสามตัวตรงอีกแล้วงวดก่อนก็สามตัวตรงนะคะนี่ อันนี้เป็นชุดเด่นเลยนะคะ ชุดเด่นเรามีชุดเด่นแล้วก็ชุดเน้นนะคะ เด่นจะมีสี่ตัวนะคะ แต่ว่าเน้นนี่จะมีสามตัวนะคะ เต็มที่แอดจะให้สามตัวนะคะ ถ้าเน้นนะคะดีใจค่ะนี่เลขอีแม่บัวค่ะเลขอีแม่บัวก็ได้วิ่งอยู่ วิ่งนะคะ มาชนกันพอดีนะคะงวดที่เพิ่นให้หกนะคะ เพิ่นให้หกอันอันอันเจ็ดสี่หกนะคะเพิ่นให้เจ็ดสี่หกมาเนาะเจ็ดสี่หกนะคะให้หกตัวเดียวเพิ่นว่าเข้าเจ้าได้กันมาเนาะสายวิ่งเผื่อใครชอบนะคะ นี่เนาะสูตรลาวพัฒนานะคะ ก็เต็มเต็มนะคะ ทุกคนนะคะ ก็เต็มเต็มเลยนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ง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 อู้แต่ว่าไอ้ไอ้เนี่ยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ทุกคนสูตรอันนี้เนาะป้าสูตรหลักหน่วยบนขึ้นเลิศแถม ใส่ละสูตรหลักหน่วยบนนั่นแหม ป๊าด ทุกคน แอดดีใจค่ะค่ะ ได้กันไหมนะคะ อู้ย ดีใจกับทุกคนนะคะ แอดดีใจด้วย ห้าบาท สิบบาทก็ดีใจค่ะทุกคนนะคะ โอ้ย เพิ่นว่าแสนแตก แอดก็ว่าแสนนำเพิ่นหั่นล่ะ อย่าสิว่า <laughs> อย่าสิตื่นเต้นนำแอดเถอะค่ะ โอ้ย ข่อยไปบ่เกินสองบาทสามบาทนะ เอาเห็นเขากรีดกันแสนแตก ข่อยก็แสนแตกนำ <laughs> โอ้ย ได้เติบหนึ่งอยู่จ้า แสนอีหลีค่ะ บ่แสนสาหัสค่ะ งวดนี้ของแท้ <laughs> ว้าย เหลือใจค่ะ โอ้ย เหงื่อแตกเบิด โอ้ย หามันนี่ มื้อแลงบ่คุยกันเด้อ มื้อแลงสิกินปลาเผา แตง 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 โอ้ย หกห้าแปด แอดแตกสามตัว เฮ้ย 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 โอ้ เด่นแอดเข้าสามตัวเลย เฮ้ย เด่นแอดนะคะ ทุกคนนะคะ อ้าย จะแม่นเหลือใจคัก อู้ เด่นแอดเข้าสามตัวเลยค่ะ เด่นแอดโลก ป๊าด ขึ้นมาเข้าคักเข้าแน่ที่ซ่อนแท้ ป๊าด ข่อยได้วิ่งนำ เอา งวดนี้รู้จักวิ่งนะคะ มื้อคืนนี่อันบ่ได้ลาวพัฒนาเนาะ แอดก็โมโห <laughs> แอดเลยไปใส่ไทยนี่ล่ะ โมโหนะคะ หวยลาวพัฒนาบ่ได้ โอ้ย ไปตัดหกออกค่ะ ตายย้อนดับนี่แหละ ข่อยเลยโมโหค่ะ ปูนี่อีปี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 เจ็บหลาย อู้ เด่นแอด เฮ้ย เด่นแอดนะคะ เด่นแอดกับเด่นหลานนี่เอามาชนกันนะคะ งวดนี้ชนกันอยู่ที่หก เอ่อ หกเจ็ดเก้าเนี่ยเนาะ อู้ จับตามองเลยเด้อตัวเด่นเนี่ยค่ะ ตัวเด่นแอดกับเด่นหลาน โอ้ย จะแม่นแน่ดีใจทุกคน ไปแล้วนะคะ อุ้ย วันงวดนี้ปังทุกสูตรเลยนะคะ เอาอยู่ทุกสูตร อาจารย์ปัญญาก็ฟันสามเข้าสามนะคะ เอาเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะรีบทำเอ่อสูตรนี้ให้นะคะ กับสิบล่างนะคะ คืนนี้แหละค่ะ สูตรตารางข่อยมันบ่มีหก <laughs> ตารางข่อย นี่นะคะ สิบล่างจึ้งมากทุกคนดูสิบล่าง โอ้โห ดีใจมากนะคะ อุ้ยนี่มันเดินแถบนี้จริงๆนะคะ นี่มันเดินแถบนี้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ หกงวดเลย แถบนี้นะคะ มันเดินหกงวดแล้วนะคะ ทุกคนอ้าย ดีใจด้วยนะคะ ทุกคนนะไปเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวรีบทำแนวทางให้เลยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เตรียมเลยนะคะ เตรียมรับแนวทางนี้ก่อนเลยนะคะ เตรียมรับแนวทางเด่นล่างเลยนะคะ ทุกคนเตรียมล่างก่อนเลยนะคะ แอดจะเคลียร์ล่างก่อนเลยนะคะ รัฐบาลไทยนะคะ แอดจะทำตามสเต็ปนะคะ ทุกคนเคลียร์ล่างก่อนนะคะ นี่เตรียมรับแนวทางตัวนี้ฉ่ำๆเลยนะคะ ยี่สิบสอง งวดติดนะคะ ไม่เกินจริงนะคะ ดีใจกับทุกท่านที่หมานที่เฮงที่ปังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะโชคดีนะจ๊ะ <laughs> อ้าวผู้ใดถือมากินเนี่ยจะมากินเนี่ยโอ้ยดีใจนำ เอฟ ซี เนาะได้แบบนี้กูงวดคือสิดีเนาะเดี๋ยวจะรีบทำให้นะคะแอดฟันให้ตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ ฟันลงบักหลายรอบเลยค่ะ